ตอนครับคุณใช้ยาสีฟันแต่ก็ไม่บอกรู้วาดวาดดิรู้วาดใต้ตีนดูกันะเนี่นึกว่าเนี่ยล่างชินใต้ตีนชินนะคนอื่นวาโคตรสวยชินวาดมาแล้วรู้สึกแบบโอ้โหกูก่อนไปโอ้ไม่ออกเลยไม่มีขอบเขต อันนี้คือมึงมึงคิดมาแล้วใช่ไหมว่าเหมือนชืตอะถมเลยตอะถมชื่อกวาดเหมือนตอนมัธยมชื่อกวาดเหมือนเด้เอาอะมาดิสงสัยโปรโมชั่นนะจเอแต่ไม่เอาแตไม่เเเเ้ยไอ้เยีู เสื้อเสื้อไหนเสื้อเสื้อให้ด้วยเสื้อโอ้โหออันนี้คือเสื้อคือทำไมเสื้อแขนมันไม่เท่ากันวะขาโะโ่ะนใส่อะมึงใส่เสื้อมึงใส่กระโปรงให้คนอะเอ้ัวกูใหญ่กว่าใครใครเับตรงไหนวะสับหนวะ เออเออโชโชมึงก็มีหัสินไหมเนี่ยว่าโอเคครับวันนี้คือวันที่เราจะมากินเลี้ยงของตุเรงจุฬาพรหนุงมไหมกําลังโผดเพื่อนผมก็เล่นเกมในโนเซาร์อยู่ทุกอย่างเป็นไปได้ดีเนื่องจากว่าของยังไม่มามันมีอะไรกินแล้วคนนี้คนนี้เล่นอะไร เราเด่นถึงไหนแล้วชินไม่ได้เล่นนานว่ะเมื่อก่อนมีแบบนี่ชินจำไม่ได้เอ้ยไม่ได้เนาะแล้วก็เอามันมันมีมีมีอะแหละูกอมมันใหญ่ฮะนี่นี่มีอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ไงเพราะว่าผมก็ไม่รู้ผมมาไม่ทันโอเครู้ตัวอีกทีมันก็มีแล้วต่อไปนี่ไปดูดูเข้าครับเนี่ย ใช่คร you know? like <in> ับเล่นอะไรครับเอาวีปรับเป็นอังกฤษด้วยคมันเป็นอังกฤษอยู่แล้วรวมเป็นอังกฤษอันนี้คืออังกฤษอันนี้คือไทยมันเป็นอังกฤษอยู่แล้วมันบ้าเห็นไหมไอ้เีสามทางจะทูยังไงมือก็บอกอยู่ไอ้ายไม่ฟังเลยเจอกันใหม่เมื่อมีอาหารกินของขวัญขวัญยังดิวะนี่ของขวัญผมข้างในเป็นอะไรฟองใหญ่ๆแบบนี้พอกี้ของแดง เราได้เราได้หมูกระทะมาแล้วน้ำซ ah ุปจากการใส่ใส่ลงไปด้ยครับกินไมครับกินไครับกิไปกี่ชิ้นแล้วถามจไม่ได้ครับ หนึ่งยึพผู้ชายขอสาวกันผู้ชายผู้ชายตื้อผู้ชายอเไหมชินปาชินได้เลยเซ็ผมคู่เซ็โอ้ถ้าบอกเซ็คู่ไม่เซ็นผมนี่ไม่ใช่เซ็ตคู่นี่เลยกูสู้

้าวผู้ชยเหลือสองคนอ่ะโอเคอ่านจ้ะโอ้โหเม้ยเซ็ตไปเหรอไม่ใช่กลัวเป็นใคร

กประการปาแล้วรเาที่สองระเป๋าที่สงใส่แล้วหล่อแล้วหอหล่อเฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยดึดูนะครับของูไม่น่ามีใครเจ้าูมันหุ่นแน่เลย ของกูมนันหมุนได้ของกูแบบมันสนุกมากของกูมันสนุกมากใส่ได้